โอเค แล้ววันนี้ผมก็จะมาเปิดปั๊มน้ำมัน หมายถึงว่าให้ไปเป็นปั๊มน้ำมันที่แบบให้ไปขุดเองนะไปขุดเอาน้ำมันขึ้นมาเองโอ้ไม่ใช่ โอเควันนี้ก็อยู่กับแบบ Gas Station Simulator เลยมาเอาขึ้นชื่อมาผมไม่รู้ชื่อถูกเปล่า เอาออกไปได้แล้ว โอเคมา ซึ่งการสร้างปั๊มนั้นเริ่มจากอะไรก็ไม่รู้เพราะเกมนี้ไม่มี tutorial สอนบ้าเลยเลยเออนี่ไง ไปบ่นเกม อ่ะ tutorial หน่อยก็ได้ ที่ tutorial retail อยู่ฮะอยู่ get gas station
โอเค
สรุปอ่านไปคือไม่รู้เรื่องอะไรอ่านไปไม่เข้าสมองสักกันอ่ะมาเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาทำเองเลย เริ่มมามีตังค์15,000นะ ทำไงนี่ แล้วคือถนนจะเป็นสีน้ำตาลนี่นะ จะเป็นพื้นแบบธรรมดานะ ground คอนกรีต คอนกรีตโคคอนกรีตดิ คอนกรีตแน่นอนอยู่แล้ว ราคาเท่าไหร่ มันก็ถูกดิ อ๋อแต่รถขับมาไงอะ คอนกรีตสัก เรียกไงนี่กด F เพื่อเบียร์อ๋อนี่ไงอ๋อก็ได้ตั้งกลับมาเท่าเดิมด้วยเออเอาเป็นว่าลองผิดลองถูกไปแล้วกันเอาเป็นพื้นธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ Advanced ปั๊ม10,000เลยเหรอเอา basic ปั๊มก็พอ โอเค basic ปั๊มนะ เอา ไปอ่าน tutorial ใหม่แบบ ถ้าเกิดจะให้ station มัน work นะ ต้องมี full storage อ๋อ หาได้ tank category โอเค จะต้องซื้อน้ำมันด้านบนสุดตรงนี้ และสุดท้ายลูกค้าต้องจ่ายเงิน You need check out so that customer can pay for their fuel โอเค ขอบคุณ ถึงแม้ผมจะไม่รู้เรื่องอะไรก็ตาม มา อันดับแรกนะ มาสร้างพื้นตามที่เกมมันตะเกีย พื้นมันไม่มีพื้นมันเป็นอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่ไหม เออ มันคงไม่ใช่ มันคงไม่ใช่ ทำไมวางไม่ได้ เอาแล้วทำไมวางไม่ได้ อ๋อ ต้องอยู่โหมดสร้างก่อนตะกี้ไม่ได้อยู่ อ๋อเนี่ย อ่ะ ก็วางไปเลยแล้วกัน วางแล้วไงต่อรถขับขึ้นมาได้ไหม ไม่รู้ ถ้าเกิดว่าของวันนี้ได้เท่ากับรถขับขึ้นมาได้ โอเคแสดงว่ารถขับขึ้นมาได้ แล้วก่อนอื่นนะ snap คืออะไร rotate คืออะไร เอาเหมือนเดิม สรุป เป็น <laughs> ปั๊ม เป็นปั๊มแบบ ไร้คุณภาพไปก่อนในคนดูเพื่อนหน่อย โอเค เพื่อนก็ใช้พื้นที่เหมือนกัน เอาไว้ช่างมันแล้วกัน มา service car wash โอ้ต่อไม่พอ โอ้มา เอามาทีละเรื่อง อันดับแรกปั๊มนะ เอาเป็น basic ปั๊มก่อน นี่ basic ปั๊ม ถ้าเกิดจะให้ปั๊มมันทำงานได้ใช่ไหม เห็นเขาบอกว่าต้องใช้บาเรลต้องมีถัง ใส่น้ำมัน โอเค อ่ะ ซื้อมา อ่ะ ต่อสูงมาเลย อ่ะ ต่อไปยอด <laughs> ต่อไปดาวอังคาร โอเคปะเอา โอเคมา ต่อไปจะต้องมีเช็คเอาท์นะ ทำไมมันดูแบบ ATM generate 50 minute generate money does not saving ATM คืออะไร มา นี่ ผมวางไว้แล้วกัน โอเค ลูกค้าเชิญมาเลย ลืมซื้อน้ำมัน อ่ะ เอาซื้อน้ำมันนี่คือกดแล้วมาเลยเหรอ พี่ น้ำมันเข้าถังยัง อ๋อ นี่ไงเต็มแล้ว เข้าถังเต็มแล้ว200โอเค รถมาแล้วในสุดเปิดกิจการอันแรก เย่ ไหน นาเติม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  เติมเท่าไหร่พี่42 บาท48อ่ะ54โอ้ยรีบเติมสิ อ้าว เฮ้ย เดินออกมาไฟดับด้วย ต้องไปยืนเฝ้า โอ้ มีอะไรบ้างมีอัปเกรด จ้างพนักงาน แคชเชียร์ จ้างมาเลย ไม่ยืนเอง ไหนอะ เอากดออกไปแล้วมันก็ยังคิดตังจากระยะไกลได้ด้วย เออดีมาก อันนี้เติมเสร็จยัง พี่เติมเสร็จยัง เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่จะเสร็จ ช้าแล้วนะ ช้ามากเลยทุกคนดูดิเมื่อไหร่มันจะเสร็จเนี่ย <laughs> ผมรอนานแล้ว <laughs> อ่ะซื้อกาแฟด้วยฮะ กาแฟขม อ่ะมาดี พี่เติมไวๆหน่อยได้ไหม อันนี้เป็นชาติเลยนะเนี่ย โอเคทุกคนเอาไว้เดี๋ยวผมต้องรอไปก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้ตังค์เหลือ500แล้ว คือมีเพนกวินแถวเนี้ยไปซื้ออะไรไม่รู้มั่วซั่วซื้อตู้ ATM มาทำอะไรอ่ะ ฮะมาผลิตตังค์เล่น เนี่ย100อ๋อ มันจะผลิตตังค์จากในนี้เอาแล้วเราต้องมากดเก็บ แต่ถ้าเกิดว่าเราออกเข้าใหม่ตังค์ในนี้จะหายด้วยเราต้องมากดเก็บ โอเค แต่ละคน อุ้ยตังค์999เลขดี ไปเอาตังค์ใหม่แบบ ว่าแต่ลูกค้าสามารถมาซื้อได้ด้วยนี่คืออะไร ไม่เห็นมีใครมาซื้อสักคนเขาไม่อยากกินกันเหรอ อ่ะ เดี๋ยวกดลบทิ้งหน่อยแล้วกัน ผมว่านะ สิ่งที่ควรเอาออกอะ ตู้ ATM ไหม ผมว่าตู้ ATM มันน่าจะควรเอาออกนะได้แต่แค่50นะ รู้สึกยัง ดูไม่ค่อยดีตอนนี้ ออกไปเลย มาปั๊ม ปั๊มราคา2,000เองเหรอ ผมมองผิด มา can fill one car นี่ เอาไปเลย ไปแล้วก็ซื้อ fuel ใหม่ ซื้อมา โอ้ ทุกคนตอนนี้ โอเค เริ่มได้ละ นี่มีหลายคนทีนี้มันก็จะแบบธุรกิจดีขึ้นไว เออ นี่ไง มา โอเค มาตรงนี้แหละ นี่ทำล็อกที่2มา snap snap คืออะไร อ๋อคอมปิด snap แล้วมันก็จะสามารถลากไปไหนก็ได้ อ๋อ เออ ก็ว่าทำไมมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ โอเคอะ snap snap ออกแบบฮะ ใครจะไปเติมน้ำมันชั้นบน โอ้ทุกคนผมรู้สึกเกมนี้นะมันแบบ สมจริงมากเลยทุกคนสมจริงมากแบบขนาดสมจริงกว่าในชีวิตจริงอะ <laughs> อะไรอะทำไมมันยืดใส่มาด้านล่างแถมรถซ้อนทับกันแท็กซี่กับสีม่วง โอเค โอ้โหทะลุเข้าไปเลย โอ้ยเดี๋ยวจะไปจ่ายค่าเสียหายเนี่ยจะมาเติมน้ำมันนี่ทะลุเข้าไปเลยเหรอ โอเคน้ำมันหมดลาก่อนซื้อใหม่ น้ำมันมาส่งแล้ว เติมเท่าไหร่จ่ายไป300นะ โอ้โหให้มา200เหรอจ่ายไป300เองนะ อ่ะเอาถังมาเพิ่ม ถังโอเค ปะทีนี้ก็ได้เวลา AFK รอ มาส่งเร็วมาส่งแล้วนั่นไง คือจู่ๆเหมือนโยนน้ำมันมาฝั่งนี้เลยอะ โอเคเนี่ยเห็นไหมจริงด้วยโอ้ย ตังไม่พอ อะไรกดเปิดปิดร้านได้ด้วยเดี๋ยวหยุดโอเคมีโค้ดได้ใส่ด้วย นี่อามยืนทำการกลางแดดไปก่อนนะคือช่วงนี้ ไหวไหมให้พาไปส่งโรงพยาบาลไหมตะกี้ทะลุ มาขับรถชนอีกโอ้ นี่โอเคทุกคนโอ้รถ วุ่นวายมากโอเคน้ำมันจะหมดแล้วกดสั่งใหม่ <laughs> โอเคบ้านทุกคนเดี๋ยวไปดูบ้านเพื่อนก่อน บ้านไหนไปดูคู่แข่งอุ้ยนี่ไงฝั่งตรงข้ามโหมันปั๊มใหญ่แต่ว่าฝั่งตรงข้ามคู่แข่งมันปั๊มใหญ่ นู่นถังใหญ่ด้วย ทุกคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยคู่แข่ง เดี๋ยวต้องไปจุดไฟ <laughs> ซื้อน้ำมันอีกซื้อน้ำมันอีกแล้วก็โอ้โดนขับชนอีกแล้ว ซื้อน้ำมันอีกแล้วก็จะต้องซื้อ basic pump มาอีกนี่ซื้อเพิ่มยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่ามันจะยิ่งแบบ <laughs> มันจะยิ่งไว โอเคทุกคนซึ่งตอนนี้คลิปก็เริ่มยาวแล้วคือผมไม่รู้นะผมทำอะไรไปแบบเสียเวลาตอนไหน ไอตอนอ่านก็ไม่รู้ทำไมเสียเวลาผมก็อ่านปกติของผม ศูนย์ อ้าวออกจากรถกันเลยเหรอนี่คือน้ำมันหมดคือออกจากรถไปจ่ายกันหมดกันเลยน้ำมันหมดปั๊มแล้วนะแบ่งๆกันใช้หน่อย โอเคโอ้โหตังพุ่งเลยอ่ะพอแบบเอาไปจ่ายกันให้หมดโอเคมา นี่คือตอนนี้รถผมก็แบบเอ้ยที่ร้านผมก็เริ่มแบบมีเยอะนะอ่ะสั่งน้ำมันใหม่ ต้องคอยสั่งน้ำมันเรื่อยๆอ่ะมี manager ไหมอะไร auto refill gas if there only 10% นี่ manager computer อ๋อนี่ไงจะคอยกดสั่งน้ำมันให้แล้วคือนี่เพิ่งกดสั่งไปเมื่อไม่ถึง1 นาทีแล้ว โอเคทุกคนก็ไว้ผมปิดคลิปแล้วกันนะ save อุ้ยมี save อีกอันหนึ่งด้วย save ราคา15,000โอเคก็ส่วนใหญ่เตอร์ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจครับด้วยค่ะส่วนใหญ่ก็หาครับ bye ก็เดี๋ยวเธออยากให้ผมกลับเล่นอีกก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆแต่ผมน่าจะกลับมาเล่นอีกแหละสนุกดี โอเคนี่ รีบเติมน้ำมันแล้วก็รีบไปกันน้ำมันจะหมดแล้วนะครับทุกคนลูกค้าเหลือ40แล้ว อ่ะนี่คือกินน้ำมันเยอะกันไป อันนี้จะไปไหนอะไรนะอ๋อจะไปประเทศเพนกวินโอเคอ่ะมันไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะหรอกโอเค อ่ะเดินกันไปจ่ายกันให้หมดตังอันนี้1,400ก็เป็นอู้ก็เป็น2,000 3,000เลยทุกคน โอเคทุกคนผมไปแล้วครับบายวี